เอาวะฟูจิมะแกร่งที่สุดนะครับผมอยู่ทีมเราสบาย ใครชอบแบบ ปั่นคน stream นะพิมพ์คุยกันสนุกสนานนะครับผมฝากติดตามช่อง ยักษ์เค motherfucker ด้วยนะครับผม ยักษ์ทิ้งลิงก์ไว้เลยก็ได้นะ ใคร ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็คลิกติดตามฝากให้หน่อยนะครับ อันนี้คนนี้เพิ่ง stream นะครับผมยักษ์เคนะเป็นคนตลกเฮฮานะครับผมแต่เล่น Free Fire นะ โอ้โหติดพรสวรรค์
もっともっと褒めてくれ。
skill 8แต้ม skill 8แต้มเป็นยังไงวะ พี่ไม่เล่นฟุกุดะอะไรไม่รู้อะ
俺の勝ちだ。
ไอที่ต้อง มันกดได้ด้วยเหรอไอที่โดนบล็อกแล้วตัวเองรับบอลปะมันกดได้เหรอ สั้นมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับสั้น พี่ตั้งให้เองเลยเนี่ย ภูมิใจนำเสนอมากชื่อสั้น อุ้ยตัดบอลไม่ได้บอลเสียดายตัวติดตัวติด โดนเลยครับอะไรล่ะสักหน่อยไปละ อีกสักโอ้โห
もっと
ช้าเกินไป
もっと褒めてくれ。
มันกดเหรอมันเป็น auto ติด auto ไม่ใช่เหรอไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยเล่นฟุกุดะนะ อ้าวแล้วฟูจิมะ แกร่งที่สุดโดนบล็อกไปแล้วนะจังหวะนี้ โดนเลยครับอีกทีปะล่ะ อีกทีปะล่ะ ใจถึงหน่อยฟุกุดะจ่ายให้ฟุกุดะเลย โอ้ใจไม่ถึงเลย เอาแล้วโดนตัดบอลแบบนี้โอ้โห หมดเวลาก่อน ใจถึงเกินมาสับมงสับมือนะ อินเทอร์เน็ตค้าง <laughs> โอเครู้เรื่องนะ สวยครับ ใครจะดูไม่ดูนะพี่ฝากติดตามหน่อยนะครับผมพอดีเพิ่งทำ stream นะยักษ์เข้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ถึงไม่ดูกดติดตามเป็นกำลังใจให้คน stream ก็ดีใจแล้วนะครับผม โดนเลยครับไม่เข็ดเหรอฮัลโหล สวยครับ สวยครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสั้น สั้นหล่อเท่มากเลยวันนี้จัดไป500ดาว
ชายาสนอนชันชุดส่ง500ดาว สนใจไปจักรวาลมาเวลกับผมมั้ยพี่นุ้ย
เนี่ยเปลี่ยนชื่อให้พี่ตลอดเลย เอาว่าแล้วก่อนแล้วได้เพื่อนนะครับจังหวะนี้ มีคนส่งบอลให้ จักรวาลมาเวลคืออะไร เกมใหม่เหรอ พี่ชอบดูนะหนังอเวนเจอร์อะ โอ้โหไม่เข็ดจริงๆก็ไม่เข็ดจริงๆอินเทอร์เน็ตค้าง อินเทอร์เน็ตค้างด้วยกับเขา ไม่เข็ดนะฟุกุดะ แล้วก็แล้วเราเฮ้ยทีมเราโหดทั้งทีมเลยวะอ่ะอินเทอร์เน็ตค้างทั้งคู่เลยวะเราไม่ได้เอามาแล้วอินเทอร์เน็ตค้าง
さあ一本だ。
ก็แล้วโดนสตาร์ไปแล้วนะยกมือค้างเลย
俺が海南のリバウンダーだ。
俺の勝ちだ。
เอาว่ะ steal ได้นะครับ ระวัง steal เขาแล้วพิมพ์ระวัง steal ด้วย เกิน อะไรนี่ rebound แบบนี้ โอ้ยขอบคุณมากๆครับท่าน ให้ก่อนแล้วเล่นหน่อยก่อนแล้วอยากเล่น
นอนชันชุดส่ง100 ดาว
เฮ้ยลุกขึ้นมาก่อนแล้วเอาอีกทีเอาอย่าไปยอม รังแกอันนี้รังแกเซนเตอร์นะ ไม่เป็นไรครับเล่นขำๆยังไงก็ชนะตอนนี้ แกล้งเซนเตอร์แล้วเมื่อกี้ คือทีมเราโหดนะครับเล่นยังไงก็ได้นะนำไม่เยอะแต่เล่นยังไงก็ได้นะครับผม
ありえない
อันนี้เริ่มไม่ได้แล้ว
勝負してやるよ。
ทำแต้มไม่ได้
落ち着け。
ไม่เป็นไรครับ สวยครับ ยังไงก็ชนะนะตอนนี้ทีมเราเล่นกันโคตรดี <laughs> เล่นง่ายเลยอะ
負けてたまるか。
รวยไม่มีอะไรครับพี่สั้นครับไม่มีอะไรครับ คุยกับคนรวยคุยยากนะเนี่ย
俺の実力を見せてやる。
ถ้ากดเล่นมาสกินให้ผมหน่อยผมว่าได้นะ
ไม่เป็นไรยังไงเราก็ชนะนะตอนนี้สบายๆนะครับ
俺が
แล้วเขาเลยอัพไม่ลง
アンビリーバブルだな。王者海南をなめんな。
เรียบร้อยนะครับผม ปิดสวย โดนเลยครับ
しつこい。
สุดยอดเลยครับผม
สบายสบาย เป็นไงทีมเวิร์คโคตรดีกดสุ่มมาเจอ <laughs> เล่นแบบโยนโยนยังชนะ จบเกมดูให้หน่อยได้ไหมครับ skill เสียงเชียร์ดัง ขั้น3อ๋อได้ครับผมแต่ว่า พี่ไม่มีฟุกุดะ คือไม่เคยใช้ skill นี้นะครับแต่ว่าเคยได้ยินคนคุยกันนะเดี๋ยวลองไปดูให้นะครับ